สวัสดีครับทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็กำลังจะพาทุกคนไปดูหน้างานนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้เวลา 4 โมงนะครับ 16 นาฬิกานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบเย็นอีกรอบหนึ่งนะฮะว่าหน้างานนะครับ โครงการ CHO Villa Garden Home นะครับ ตอนนี้ บรรยากาศยามเย็นจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมไป โอเคฮะตอนนี้เราก็กำลังขับรถไปตามถนนนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง ปั๊มน้ำมันปตทนะครับ ถ้าเราออกมาจากขอนแก่นนะฮะ ฝั่งซ้ายมือนะครับ จะมีปั๊ม ถ้าเราออกมาจากวงเวียนนะครับ ขอนแก่นแล้วนะครับ เส้นบายพาสตรงมาท่านจะเจอปตทอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับปตทแรกนะครับ เป็นปตท LPG นะฮะปตทต่อมานะครับ จะเป็นปตทปั๊มน้ำมันนะครับ เมื่อท่านเจอปตทปั๊มน้ำมันนะครับ ก็ ให้ท่านสังเกตนะฮะว่าท่านกำลังจะมาถึงสี่แยกแล้วนะครับ ขับรถออกมาอีกนิดหน่อยครับนะฮะก็ จะมองเห็นสะพานลอยนะครับนี่ครับเหมือนในคลิปเลยนะครับนี่ฮะท่านจะเห็นสะพานลอยแบบนี้ครับ นะฮะก็ให้เรา ไปที่สะพานลอยนะครับ เมื่อไปถึงสะพานลอยปุ๊บนะครับ ก็ให้ชะลอนะครับ แล้วก็ ตีไฟเข้าเลนขวามือนะครับ นะฮะตีไฟเข้าเลนขวามือ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ระวังกันหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นทางแยกโรงเรียนนะครับ ถ้ามาช่วงนี้ นะครับ นักเรียนนะครับ ผู้ปกครองมารับนะฮะเด็กนะครับ ทางขวามือจะเป็นโรงเรียนนะครับ นครขอนแก่นนะครับ ทุกคนนะฮะ ทางขวามือเรานะครับ ช่วง4 โมงเย็นนะครับนะฮะก็ช่วงนี้ก็รถอาจจะเยอะนิดนึงเพราะว่านักเรียนกลับบ้านนะครับ นี่คือสะพานลอยนะฮะ โอเค เราตีไฟขวานะครับ เพื่อ เข้าเตรียมยูเทิร์นนะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ ตอนนี้ผมตีขวาเข้าเลนขวาสุดแล้วนะครับ เพื่อจะยูเทิร์น นะครับสำนักงานสกสคจังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่ขวามือเรานะฮะสังเกตนะครับ หรือว่าสังเกตนะฮะอีกจุดหนึ่งก็คือก่อนถึงสี่แยกบ้านทุ่มนั่นเองนะครับ นะท่านจะเห็นตรงยูเทิร์นก็สามารถยูเทิร์นตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะฮะตอนนี้ก็ <coughs> มองดูเส้นทางไม่มีรถแล้วก็ข้ามถนนครับผมนะ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็น ชุมชนนะครับ อยู่แล้วนะตรงนี้ <coughs> ตรงนี้ระวังรถด้วยนะครับเผื่อมีรถสวนมาแบบนี้นะครับ เขาขับรถกันคนละแบบนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ เมื่อยูเทิร์นกลับมานะครับ ท่านจะเห็นป้าย ใหญ่ ๆ เลยครับนะฮะแดนคูนกอล์ฟคลับนะครับ ก็ตีไฟเลี้ยวเข้าไปเลยครับผม ชะลอฝั่งซ้ายมือไม่มีรถก็ตีไฟเลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะฮะ นะครับ หน้าฝนนะฮะทางเป็นหลุมเป็นบ่อนิดนึงนะครับเดี๋ยวเขาก็จะปรับให้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันก็ติดอยู่ กับเทศบาลบ้านทุ่มอยู่แล้วนะครับ ทุกคน นะครับไม่ต้องกลัวว่า ถนนตรงนี้จะมีปัญหานะครับนะฮะเดี๋ยวหน้าฝนหายเขาก็ปรับดีเหมือนเดิมนะครับตรงนี้เราก็ขับตรงไปอีก2 กิโลเมตรครับ นะ ฝั่งขวามือนะครับสคอะไรนี่แหละครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ หน่วยงานราชการนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับตรงนี้ท่านจะเห็นเป็น เทศบาลนะครับนี่ครับ เทศบาล บ้านทุ่มนะครับฝั่งซ้ายมือเรานะครับ โอเคนะฮะแล้วก็ขับตรงไปครับนะ ตรงนี้ก็จะมีหมู่บ้านเยอะแยะนะครับเป็นหมู่บ้านโครงการจัดสรรนะครับเกือบทั้งหมดนะฮะ ซ้ายมือนะครับก็จะเป็นศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรตินะครับขอนแก่นนะครับป้ายสีเขียวนะฮะ ขับตรงไปครับทุกคน ผมจะพาไปดูหน้างานนะครับนะฮะโครงการ CHO Villa Garden Home ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ นะใครอยากมาดูนะครับตอนนี้นะฮะ ก็สามารถแวะเข้ามาดูได้นะครับนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มโครงการกันแล้วนะครับเพราะว่าฝนเริ่มซาแล้วนะครับทุกคน นี่ครับตรงมาซ้ายมือข้างซ้ายมือนี้ก็จะเป็น BB นะครับ BB Garden นะฮะเป็นร้านกาแฟร้านอะไรพวกนี้นะครับ ก็มากินกาแฟ ตรงนี้ได้นะครับนะ ไปนะครับแล้วก็ขับตรงไป นะครับ ทางซ้ายมือนะครับบรรยากาศทุ่งนานะครับนาข้าวนะครับเส้นนี้จะไปบ้านแดงใหญ่นะครับ นะแล้วก็ไปสนามกอล์ฟนะครับแดนคูนเมื่อกี้นะครับ นี่แต่ว่าของเราถึงก่อนนะครับ นะตรงนี้นะฮะ นี่ครับทุ่งนาเขียวขจีเลยครับตอนนี้นะครับบรรยากาศดีมากนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้นะครับโครงการหมู่บ้านแรกของเราจะอยู่ทางขวามือนะครับ โครงการนะครับเขาขายหมดแล้วนะครับโครงการนี้ โครงการหมู่บ้านมะลิวันนะครับเนี่ย ฝั่งขวามือผมเนี่ยครับนี่ครับ นี่คือโครงการ หมู่บ้านมะลิวันนะครับฝั่งขวามือนะฮะ หนึ่งโครงการตรงนี้ประมาณ20หลังนะครับ20กว่าหลัง ขายหมดแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือเรานะครับจะมีซอยเข้าไปในนี้จะมีโครงการนะครับเยอะแยะมากมายนะครับตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเดอะเกรทนะครับตรงนี้นะฮะเข้าไปในซอยนี้นะครับขวามือก็จะเป็นโครงการจัดสรรเหมือนกันครับตรงนี้ก็มีประมาณ10หลัง9หลังครับตรงนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่ครับถึงที่ผมแล้วครับผมนะฮะ ถึงที่เราแล้วนะครับโอเคนะตรงนี้นะครับ นี่ฮะบรรยากาศนะครับยามเย็นฮะ นะครับข้างหน้าเราก็จะเป็น โครงการคาซ่ามาริวันนั่นเองนะครับนะฮะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ในยามเย็นนะฮะนี่ครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ ตรงนี้นะฮะ ที่เรานะครับ นี่ติดถนนเส้นเมนนะครับ เส้นนี้เลยนะฮะ บรรยากาศนะครับ ยามเย็นนะครับ ร่มเย็นนะครับ4 โมงเย็นบรรยากาศก็ร่มรื่นแล้วนะครับ ตรงนี้ นี่ฮะ สุดยอดมากครับผม นะฮะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับ นี่ครับ นี่นะบรรยากาศ โอเคนะครับใครอยากเข้ามาชมนะฮะ ก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ 0897151429 นะครับนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูโครงการ อีกโครงการหนึ่งนะครับ นะฮะ นะครับของ ทีมงานนะครับของลุง อันนี้ก็เป็นโครงการ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านวิ่งชมโครงการเลยครับว่าหลังจากโครงการผมแล้วมีโครงการอะไรบ้างนะครับเมื่อกี้ก็คือโครงการคาซ่ามาริวันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับขวามือเราก็กำลังขึ้นโครงการเหมือนกันนะครับโครงการนี้ นี่ฮะก็กำลังขึ้นแล้วนะครับตรงนี้นะนี่ นะครับ แต่ของเรานี่อยู่หน้าโครงการพวกนี้ครับนะดีกว่านะครับ นี่นะนี่ก็จะเป็นเส้นทางนะครับ ต่างๆเดี๋ยวผมจะพาไปดู หน้างานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานโครงการอื่นๆนะครับหลังจากโครงการผมแล้วจะมีโครงการ อีกเยอะมากนะครับถัดจากนี้ไปนะฮะก็คือโซนนี้เป็นโซน โครงการจัดสรรทั้งหมดนะครับถนนเส้นนี้นะครับ โครงการผมก็คือหันหน้าเข้าถนนเลยนะครับ3แปลงนะครับใครอยากได้บ้านที่หันหน้าเข้าถนนนะครับ แล้วก็สามารถทำธุรกิจนะครับได้นะครับค้าขายได้นะครับก็ มาดูโครงการผมได้นะครับผม โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูโครงการ พันล้านวิวกันครับว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ อีกโครงการหนึ่งนะฮะ ของ คุณนี้นะครับนะแปลงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกัน นะว่าเป็นยังไงกันบ้างถึงไหนแล้วนะครับ นะหลังจากที่ฝนตกหนักนะครับก็ไม่ได้เข้ามาดูหน้างานเท่าไหร่นะครับ ก็ตอนนี้ฝนซาแล้วนะครับก็เข้ามาดูหน้างานกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปนะครับตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนนะครับฝั่งขวามือจะเป็นโรงเรียน อันนี้คือบ้านแดงใหญ่แล้วนะครับนะฮะบ้านแดงใหญ่นะครับ อันนี้ก็หน่วยงานครับเขาก็มาเดินสายไฟนะครับตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปก่อนนะครับเขาก็ทำงานของเขาไป โอเค นี่ครับถนนเส้นนี้ครับ นี่โครงการหมู่บ้านนะครับนี่นะ นี่นะครับไปโครงการนั้นไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน โครงการพันล้านวิวนะตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นโครงการของผมนะครับโชว์โครงการ CHO Villa Garden Home นะฮะ เดี๋ยวทีมงานนะครับของ พันล้านวิวนะฮะก็ จะเดินทางไปร่วมด้วยเหมือนกันโอ้โห ตรงนี้นะฮะ โอ้ถนนพังเลยนะครับ โอ้สุดยอดนะถนนนะครับเมื่อกี้ โอ้ตัวนี้เข้าได้ไหมนะครับนี่ยังเข้าได้ไหมนะครับ อันนี้ก็ยังเข้าไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยนะครับ เข้าไปแป๊บเดียวไม่นาน สวัสดีครับ ไปไหน ไปแล้วไป ทางไหนล่ะพี่เนี่ยวันนี้เขาหน้างานบ่
ยังไม่ทันเห็น
เจ้ โอ้ไกลแล้วเหรอตอนนี้ขึ้นไปเบื้องได้บ่เนี่ย
ได้ครับ
เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายคลิปนี้ได้
ลงยากกันหน่อย
เห็นแต่เราขึ้นไปเราคือกล้าขึ้นไปพี่นี่ นะครับผมปีนขึ้นมาที่โครงการนะครับ พันล้านวิว ตอกเสาเข็มเรียบร้อยนะครับ ตอกเสาเข็ม กันพังเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นรอขึ้นแปลงที่สองแล้วนะครับหลังที่สองกำลังขึ้นแล้ว นี่ก็เป็นหลังคานะครับ หลังคา โอ้หลังใหญ่มากนะครับ นะ หลังใหญ่มาก ตรงนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งนะครับแปลงนี้จะมีอยู่ทั้งหมด9หลังนะครับ ทุกคน นะแปลงนี้จะมีทั้งหมด9หลังนะครับ ออกมาแล้วนะครับอันนี้เป็นโครงการใหม่นะครับนี่กำลังขึ้นอยู่ซ้ายมือนี้นะครับกำลังขึ้นเลยนะฮะทุกคน นะตรงนี้น่าจะมา10กว่าหลังนะครับนี่นะฮะ นะครับส่วนอีกนี่ก็เป็นโครงการของคาซ่านะครับเห็นไหมฮะนี่คาซ่ามะลิวันนะครับอยู่ซ้ายมือนะฮะตรงนี้นะครับ นะ ส่วนขวามือนะครับนี่ก็คือของผมนะครับซ้ายมือเหมือนกันนะครับนี่คือแปลงนี้นะครับแปลงของผมนะครับนี่แปลงซ้ายมือแปลงนี้นะฮะที่ถนนเส้นนี้เลยนะครับ ถึงแล้วนะฮะต่อไปก็เดี๋ยวพาไปดูแปลงอื่นๆนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ก็โครงการหนึ่งนะครับตรงนี้ขายหมดแล้วนะครับนี่นะฮะโครงการนี้ขายหมดแล้วนะครับที่ซ้ายมือนะฮะ นะครับ นี่นะฮะตรงนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับนี่โครงการนี้ก็คือโครงการมะลิวันนะครับตรงนี้ ตามที่ผมทราบนะครับก็น่าจะขายหมดแล้วนะครับเพราะว่าผมมาถามประมาณ เดือนที่แล้วเนี่ยนะครับเขาเหลือประมาณ2หลังนะครับแต่ตอนนี้น่าจะขายหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่สร้างให้ลูกค้าให้ทันนะครับแค่นั้นเองนะฮะ นะครับ ผ่านมาแล้วนะครับนี่ก็คืออยู่ในโซนโครงการของผมทั้งหมดนะครับที่ผมพาดูในวันนี้นะฮะ โครงการบ้านจัดสรรนะครับสร้างบ้านให้ลูกค้านะครับ ออกไปนี่ก็นะครับเราก็จะวิ่งไปเส้นถนนมะลิวันเหมือนเดิมนะครับนี่ฮะนะครับ ใครอยากดูนะครับโครงการนะครับก็สามารถมาที่ หน้างานได้ด้วยตัวเองนะครับหรือถ้าอยากให้ผมพามาดูก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ 0897151429 นะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูหน้างานนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก็น่าจะได้ขึ้นแล้วนะครับ นะฮะ โอเคนะครับนี่นะฮะบรรยากาศนะครับใกล้เมืองนะครับ บรรยากาศใกล้ตัวเมืองวิ่งเข้าเมืองขอนแก่นแค่12 นาทีนะครับ นะฮะ แป๊บเดียวถึงนะครับ นี่นะครับแล้วก็ใกล้เมืองแต่ว่าบรรยากาศยังเป็นธรรมชาตินะครับทุกคนนะ สังเกตนะครับโครงการหมู่บ้านต่างๆจะมาอยู่บริเวณนี้เพราะว่ามันเป็นโซนใกล้เมืองแล้วก็เป็นธรรมชาตินั่นเองนะครับ นะ แต่ถ้าใครอยากมาดูก็แวะมาดูครับนะฮะ ชอบไม่ชอบค่อยว่ากันอีกทีนะครับนะฮะแวะมาดูก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะถึงถนนมะลิวันแล้วนะครับอยู่ข้างหน้านี้เองนะครับนี่นะฮะ ถนนมะลิวัน นี่นะฮะ ถึงแล้วนะครับถนนมะลิวัลย์ครับผมนี่ฝั่งซ้ายมือนะฮะก็จะเป็นสออะไรนี่แหละครับ ที่ผมพูดไปต้นคลิปนะฮะนะครับ ชื่อมันจำยากๆหน่อยนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งขวามือก็เป็นเทศบาลบ้านทุ่มนะฮะนี่นะครับ ของเราเนี่ยเราเพิ่งออกมาจากบ้านแดงใหญ่นะครับ มุ่งหน้าเข้ามาที่ถนนมะลิวัลย์นะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ก็ถึงถนนมะลิวัลย์แล้วนะครับนี่ ออกมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าตัวเมืองขอนแก่นนะครับ ได้ทันทีนะครับ นี่นะฮะออกมาแล้วก็ นี่ครับเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่นะแล้วก็เลี้ยวซ้ายออกไปนะครับ เข้าเมืองขอนแก่นครับผม นี่นะฮะ อ๋อนี่ครับสกสคนะครับสำนักงานสกสคนะครับ อยู่ซ้ายมือเราเนี่ยครับเห็นไหม นะครับ สกสคนะครับ นะฮะนี่ครับนี่ก็เป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านทุ่มนะฮะขอนแก่น12กิโลนะครับนี่ป้ายบอกแล้วนะครับ เข้าเมืองขอนแก่น12กิโลแค่นั้นเองนะครับ ทุกคนนะครับ โรงเรียนบ้านทุ่มประชานุเคราะห์นะครับโซนนี้นะฮะ แล้วก็เป็นโรงเรียนนครขอนแก่นนะครับ ติดกันเลยนะครับนี่นะฮะ โซนนี้นะครับ แล้วก็วิ่งเข้าเมืองแค่12กิโลนะครับ นี่นะฮะ ก็เข้าเส้นทางนะครับ สู่การเข้าเมืองขอนแก่นสนามบินนะครับ ประมาณ10นาทีนะครับ อย่างมากในการขับรถนะฮะ เดินทางสะดวกสบายนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็พาทุกคนนะครับ มาแวะชมโครงการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการที่อยู่ใกล้เคียงนะฮะแล้วก็โครงการของผมเองนะครับใครสนใจก็สามารถแวะเข้ามาดูหน้างานได้เลยนะครับ หรือติดต่อผมให้ผมพาเข้ามาดูก็ได้นะครับ 0897151429 นะฮะนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครชอบแบบคลิปแบบนี้นะครับนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ไปก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวขับรถก่อนนะครับทุกคน